ครับเรายังคงอยู่กันที่ชมรมพระเครื่องพระประแดงครับและตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านร้านหนึ่งครับซึ่งชื่อร้านเขาเนี่ยแปลกมากครับเขาชื่อร้านเกรียงเล่นกลครับสวัสดีครับพี่เกรียงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับ
พี่เกรียงครับเดี๋ยวก่อนพี่เกรียงเล่นกลนี่ยังไงฮะคือเป็นนักมายากลมาก่อนเหรอครับ
ใช่ครับผมชอบเล่นมายากลด้วย แล้วก็ชอบพระเครื่องเป็น
อ๋อ ครับ
ส่วนตัวด้วย
อันไหนเกิดก่อนกันความชอบมายากลกับพระเครื่อง
ความชอบผมชอบพระเครื่องมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ
อ๋อ
เนื่องจากว่าคุณปู่ของผม
ครับ
เขาเป็นคนที่ชอบสะสมแล้วก็คุณพ่อใช่ครับ
อ๋อเป็นนักสะสม ครับผมก็คืออาจจะได้มรดกตกทอดทางนั้นมาโดยที่ไม่รู้ตัว
ใช่ครับใช่
ครับแล้วเป็นยังไงฮะคือมาสนใจสะสมจริงจังเมื่อไหร่ยังไงฮะ
ก็เมื่อตอน8 ขวบเพื่อนผมพ่อผมเนี่ยพาไปหาเพื่อน
ครับ
ตอนนั้นบางปะอินนี่ยังเป็นป่าอยู่เลยทางจังหวัดอยุธยาเนี่ย
อืม ครับ คือเป็นเพื่อนของคุณพ่อถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วพี่เกรียงก็ติดสอยห้อยตามไปด้วย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ
แล้วตอนนั้นเพื่อนของพ่อเนี่ยเขาไป ทำการก่อสร้างที่แถวสุโขทัยนครสวรรค์
ครับ ครับ
เขาก็ได้พระกรุมาจำนวนหนึ่ง ก็จะเป็นองค์นี้ครับโทษนะครับอันนี้คือพระร่วงเปิดโลกสุโขทัย
อ๋อ ครับผมไหนฮะ อ๋อเนี่ยนะครับให้คุณผู้ชมดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกัน
ได้ครับเชิญเลยครับ
แบบชัดๆนี่นะฮะโอเคได้องค์นี้มาแล้วไงต่อฮะ
จากนั้นเนี่ยผมตอนนั้นก็ยัง ไม่ได้รู้จักว่าพระ
ครับ
เครื่องเนี่ย มีอะไรยังไงยังไม่ค่อยรู้จัก
แบ่งแยกประเภทอะไรยังไงครับ
รู้แต่ว่าเขาได้มาตอนที่เขาขุดเขาได้มาประมาณสัก8 องค์แล้วมีหม้อใบหนึ่งเขาก็หยิบอันนี้ให้พ่อผม
ครับ อ๋อ ครับผม
บอกว่าอันนี้ไหนๆมาหาเขามาแบบเพื่อนฝูงกันก็ให้
ให้ ครับผม
ครับ
นี่คือจุดเริ่มต้น
ใช่ครับ
ครับผมเอาละครับแล้วเป็นยังไงฮะแล้วมายากลนี่เกิดขึ้นมาตอนไหนยังไงคือไปเรียนไปสนใจศึกษาตอนไหนฮะ
อ๋อผม สมัยตอนเด็กๆเนี่ยนะฮะผมก็ชอบไปดูการแสดงคือ มายากลกับพระเครื่องนี่บางทีต้อง เขาเรียกอะไรนะฮะเมื่อก่อนนี้คนจะเชื่อเรื่องไสยศาสตร์
ครับผม
ผมก็จะไปเห็นเขาเสก ดูเคยดูกุมารทองที่สมัยโบราณไหม
เคยดู เคยครับผมครับ
อับดุลอะไรพวกนี้
อับดุลนะชี้ตายตายชี้เป็นอะไรเนี่ยนะฮะ
ใช่ ก็เลยอยากจะรู้มากว่า มันเหมือนกันหรือเปล่ามัน
มันไปด้วยกันได้ไหม
ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมอ๋อ
และสิ่งแรกที่เห็นก็คือเขาสามารถฉีกกระดาษให้กลายเป็นแบงค์ได้
ครับผม ก็เลยสนใจศึกษา
คุณ ใช่
ครับผม
เคยเห็นไหม
ไม่เคยพี่เฮ้ย
เดี๋ยวลอง sample ให้ดูไหม
จริงเหรอพี่นี่พี่จะเล่นให้ผมดูสดๆตรงนี้เลยฮะ
ใช่ได้เลยนี่
จริงป่ะฮะ เอาครับเอาครับเป็นยังไงฮะเดี๋ยวก่อนกลนี้จะเป็นกลอะไรอธิบายก่อนจะทำอะไรฮะ
ลองดูนะครับคุณผู้ชมดู อ๋อไม่มีอะไรผมก็จุดไฟแช็ก
ครับผม
ดูช้าๆนะครับ
แล้วไงต่อครับผม เฮ้ย
<laughs> กลายเป็นลูกบอลได้
เมื่อกี้มันเป็นกระดาษไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ครับ
นี่คือลูกบอลเป็นยาง
ใช่
ธรรมดาเนี่ยนะฮะเอ้า
นี่ไงถ้าสมมุติว่าเรา มีลูกบอลอันนี้นะ
ครับผม
ดูดีๆนะครับผมจับโยนขึ้นไปบนฟ้าฮึบหายไปแล้วครับ
ฮะ ครับผม เอ้าตายแล้วโอ้โห
ยังอยู่นี่ครับ
นี่คือ
นี่ผมฝากไว้ก่อนนะฮะ
ครับผมเอ้าหายไปไหนแล้วพี่
<laughs> หายไปแล้วครับ
อยู่ไหนฮะ
ไม่มีอันนี้เป็นลูกเล็ก
อ๋อ
วันนี้ผมมีไหนๆมาทำรายการแล้ว
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าทิ้งลูกบอลแล้วรับอย่างนี้ได้3 ครั้งนะครับ
ครับผม
ผมแจกพระเครื่องให้องค์หนึ่ง
ให้ผมทำได้เลยทำเลยนะคุณผู้ชมครับ
จริง ลองดู
ง่ายมากคือให้เมื่อกี้ก็มันไม่ต้องทำอะไรเลยฮะเอ้า
เดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะพี่
อะไรครับ
กระจกนี่พี่ทำอะไรไว้ป่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนพื้นผิวได้ไหม
<laughs>
เฮ้ย เมื่อกี้ยังเด้งอยู่เลย ทำไมอ่ะ
นี่ไงทำไมงั้นก็อ่ะดูนะฮะถ้าผมปาอีกทีมันจะหายไปเลยเห็นไหมครับ
ครับผม อ่ะเอ้า เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนนะ คุณผู้ชมนี่อย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมเอาผ้ามาให้ดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บผ้าหายไปเลยป่ะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ ครับผมเอาละครับนี่คือมายากลมีอีกไหมมีอีกไหม
<laughs> มีครับ
มีโชว์ของอยู่อันนี้อะไรฮะ
อันนี้เป็นสนุกสนุกนะครับผมก็จะมีกระต่าย
อันนี้คืออะไรเดี๋ยวก่อนจะทำอะไรพี่จะทำอะไร
อยู่2ตัว
ครับผมอันไหนตัวผู้ตัวเมีย
ตัวนี้เป็นผู้ชายตัวนี้เป็นผู้หญิง
ครับผม
เขารักกันมากเลย ถ้าผมเอา1ตัวใส่ไว้ในมือนี้นะครับ
ครับผม
อีกตัวหนึ่งผมฝากไว้ก่อน
ครับให้ผมกำไว้เลยนะนี่ผมไม่รู้กันนะคุณผู้ชมกำไว้เลยแล้วไง
สองตัวนี้เขารักกันมากนะครับ
เดี๋ยว
ถ้าผมเปิดออกมาปุ๊บมันจะกระโดดเข้าไปหากัน
ผมซ่อนเลย
เชื่อไหม
ไม่มีทางเป็นไปได้พี่
ลองเปิดดูสิครับ
ผมกำอยู่
ช้าๆเดี๋ยว
เฮ้ย เมื่อกี้ส่งมาให้ผมมันตัวเดียวนะ
ใช่ก็มันรักกันมันกระโดดเข้าไปหากันไงฮะ
โอ้ตายแล้ว
นี่ถ้าเราเอา2ตัวรวมกันตั้งแต่ต้นนะกำไว้แน่นๆขยำขยำ
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะผมกำไว้เลยนะ
ขยำแบบนี้ครับให้ผู้ชมเห็นนะครับช้าๆ
ขยำทำไมฮะพี่
จักรจีมือไหมครับ
อ๋อเดี๋ยว
<laughs> ลองเปิดดูลองเปิดดู
คือไม่พี่เดี๋ยวตัวผู้มันแรงเยอะแป๊บนึง เฮ้ยตอนนี้ตัวเมียมันดิ้นแล้วพี่เดี๋ยวก่อนนะโอ้ตัวผู้ตามเปิดได้เลยนะ
<laughs> ลองเปิดดูครับ ครับ
เฮ้ย
อ้าวตายแล้วครับเดี๋ยว
ตายนี่ลูกพ่อนิ่งลูกตายแล้วนี่ผมนวดแรงไปหน่อยวะพี่
ใช่ใช่
ออกมาเป็นคอกเลย
เขารักกันไงก็เลยกลายเป็นครอบค้รัวกระต่ายเห็นไหม
โอ โอ้โห
อันนี้จริงๆคือนี่คืออาชีพผม
ครับผมอันนี้คืออาชีพหลัก
ใช่ครับ
แล้วก็นำมาผสมผสานเวลาลูกค้ามาเล่นให้ลูกค้าดูด้วยไหมฮะ
entertain บางครั้งสนุกสนานกันในเวลาคุยเรื่องพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อบางครั้ง โอ้โหนี่ถือเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากเลยนะฮะเอาละครับแต่ว่ารับรองว่าเวลาพระมาเนี่ยไม่มีนะแบบว่าปุ๊บปุ๊บหายไปเลยไม่มี
<laughs> ครับ อ๋อ คือพระเครื่องเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าคนที่ผมดูนะที่อยู่ในวงการได้นานมากๆก็คือเกิดจากความชอบก่อน
ครับ ครับผมอันนี้ต้องมีมาอันดับหนึ่งเลยต้องมีความชอบครับผม
อย่าง ใช่ ผมชอบพระกรุพระเก่าเนี่ยเนื่องจากว่าศิลปะ
ครับ
และการทำเนี่ยเขาทำด้วยใจ
ครับผมครับ
คือซึ่งสมัยเนี่ยถ้าเราดูการทำออกมาแล้วเนี่ยถ้าพระความสวยเนี่ยอาจจะสวยกว่าแต่
ครับเพราะว่าเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมาอะไรก็ตามแต่ครับ
ใช่ แต่เรื่องศิลปะและความอ่อนช้อยแล้วเนี่ยผมว่าพระเก่านี่ยังไงก็มีเสน่ห์
ครับ ใช่เพราะว่าคือคนสมัยก่อนเขาไม่ได้ทำเพื่อการค้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คือทำด้วยใจอาจจะแบบว่าไปรบมาชนะทำพระขึ้นมาฉลองหรือว่าสืบทอดพระพุทธศาสนาตรงนี้คือจะเกิดจากความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง
อ่าใช่ ใช่ หรือก่อนไปรบเนี่ยเขาจะทำเพื่อแจกให้เป็นกำลังใจใช่
ครับ ครับ เป็นขวัญกำลังใจ ครับผมเป็นเหมือนว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจว่าเราไปรบไม่ต้องกลัว
ใช่แล้ว
นะครับเอาละครับแหมนี่ก็เลยเน้นเป็นพระกุ
ทีนี้ ใช่
มาเป็นพิเศษครับ
ถ้าพูดถึงพระองค์นี้ฮะเดี๋ยว
ครับ
ให้ผู้ชมชมหน่อยก็ได้ครับมีหน้ามีหลังครับ
องค์นี้ก่อนเลยเอาละครับนี่คือ ครับผม นี่คือพระอะไรครับ
พระกรุถ้าผมพูดปุ๊บเนี่ย
ครับ
คนสมัยใหม่ตอนนี้อาจจะไม่รู้จักแต่ตอนนี้ผมว่ารู้จักกันทั่วเลยครับ
ครับผม
กุอะไรรู้ไหมครับ
กรุอะไรฮะ
กุบางโฉมศรี
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวรู้ยัง
ครับผมครับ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 
รู้ยัง ที่เขื่อนแตก
ครับผมอ๋อเนี่ยเหรอฮะ
เนี่ยครับสิงห์บุรีใช่ครับอำเภอนั้นเลยเนี่ยกำลังฮอตเลยครับ
อ๋อมาจากกรุนั้นที่บางโฉมศรีเนี่ยนะครับ ครับผม ครับ
ล่าสุด
เนื้อหาเป็นอะไรฮะ
เนื้อเป็นชินตะกั่วครับ
ครับผม
ด้านหนึ่งจะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าพระสังกัจจายนะฮะ
ครับ อ่า
อีกด้านหนึ่งจะเป็นลีลาเขย่งนะครับ
ครับผมปังลีลาตรงนี้ที่เห็นอยู่
ใช่ครับ
โอ
เห็นไหม้ฮะ
นี่
ถ้าเมื่อก่อนพูดกุบางโฉมศรีคนยังไม่รู้จัก
คนอาจจะไม่รู้จักตอนนี้คนรู้จักแล้วครับผม
แต่ตอนนี้น่าจะรู้จักกันแล้วครับ
นะครับอ่ะ
เป็นพระกรุน่าสะสมมากราคาก็ไม่แพง
ครับผมครับย้อนกลับมาที่องค์ที่ให้ดูเมื่อสักครู่ตอนแรกนี่คือ
ครับ ครับอันนี้ผมชอบมาก เป็นพระที่ผม
เป็นยังไงฮะ เนื้อดินเผา
อันนี้ผมเก็บไว้เลยไม่ได้ยังไม่คิดอยากจะปล่อยไปบูชาแต่ว่าให้ชมเป็นวิทยาทานได้
ครับผมครับครับ ครับผม
ลักษณะองค์พระเนี่ยจะยื
ครับ
นเป็นพิมพ์เปิดโลกนะครับถ้าเราไปใน
ครับ
พวกวัดโบราณเนี่ย
ครับ
ทางเหนือหรือ
วัดที่อายุแบบ100 ปีขึ้นไปถูกไหมฮะครับผม
ใช่เราจะเห็นเป็นพิมพ์เนี่ยยืนอยู่ตามเจดีย์เก่าๆจะยืนเป็นรูปพระยืนตรงนี้ลักษณะมือจะทิ้งดิ่งลงมานะครับ
อ๋อครับผม ครับครับ ครับ ครับ
ขึ้นที่ สวรรคโลกรู้สึกกุเตาทุเรียนครับ
ครับผมนี่นะฮะที่คุณพ่อ
ใช่ที่ได้มาตอนนั้นเลยครับตอนผม8
ได้มา ครับผม
ขวบ
โอ้นี่นานแล้วนะครับพี่เกรียง
ใช่ครับแต่พระนี่ขึ้นมาก่อนนะครับ
โอ้โหนานมากเลย ครับผม
ครับ
ครับ ฮะต่อไปครับพี่เกรียงครับ
ต่อไปนี่ผมอันนี้ถ้าเป็นชาวภาคอีสานนะครับจะรู้จักกันก็คือเป็นพระ
ครับ ครับ อีสานตอนไหนฮะอีสานตอนไหนตอนบนตอนล่างขอนแก่นครับผม
กุวังเพิ่ม ขอนแก่น กุวังเพิ่มขึ้นที่ขอนแก่นนะครับ
ครับผม
จะมีเนื้อชินตะกั่วสนิมแดง
ครับ
แล้วก็จะมีอีกเนื้อหนึ่งจะเป็นเนื้อ เป็นชินเงินนะครับ
อืม
ซึ่งจะคนส่วนใหญ่จะนิยมเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงมากกว่า
ครับผม
เพราะว่าความแข็งแรงแล้วก็ทนทานเนื้อนี้จะเหนียวกว่าครับ
ครับครับอืม
เนื้อนั้นจะค่อนข้างที่จะเปราะแล้วก็
ครับ
บอบบางมาก
ครับครับขอถามนิดนึงพี่เกรียงฮะคือตอนนี้เขานิยมสะสมพระเหรียญเกจิคณาจารย์กันแล้วพี่เกรียงมาพระกุมันไม่สวนกระแสเหรอหรือว่าไง
ไม่ได้สวนกระแสคือ
ครับ
พวกนั้นผมก็ชอบนะครับถ้าได้มาแต่ว่าพระลักษณะที่เราเล่นเนี่ยคือเด็กรุ่นใหม่
ครับผม อ่า อืม
น้อยคนที่จะดูพระพวกนี้ได้ขาดใช่ครับ
ครับผมใช่ถูกครับครับ
ดังนั้นเนี่ยที่เขาหันมาเล่นพระตรงนี้ไม่ใช่ผิดนะครับแต่ว่าเป็นการที่ว่า
ครับครับครับ
เขาดูแล้วจบ
ดูง่าย
ดูง่ายมีหลักฐานมีตัวอย่างมีลงหนังสือลงในเว็บให้ดูว่าสามารถเปรียบเทียบได้
ครับ ครับครับครับอืม ครับ ครับ
แต่พระบางอย่างพวกนี้ไม่สามารถที่จะหาดูได้ง่ายๆ
ครับผม
ซึ่งถ้าเราไม่ได้มีอะไรเปรียบเทียบเนี่ย
ครับ
การเล่นหามันจะยากแล้วยุติยากมาก
ครับ นี่แหละเนี่ยที่ผมถามถึงตอนนี้ว่าไม่สวนกระแสนี่หมายถึงว่าตอนนี้กระแสไปแล้วไม่เหนื่อยเหรอพี่กับการที่เนี่ยเรามาดูสะสมเกี่ยวกับพระกรุเป็นไงฮะในเรื่อง
ผมมีข้อคิดให้สองอย่าง
ครับผมอย่างที่หนึ่ง
ถ้าคุณอย่างที่หนึ่งคือถ้าคุณเล่นพระที่คุณชอบ
ครับ
นะฮะเช่นพระกรุหรือพระอะไรที่คุณชอบเนี่ย
อืม ครับ
อย่างน้อยๆคุณไม่ได้ออกไปคุณก็ยังเก็บได้คุณมีความสุขในการที่คุณกลับมาแล้วใช่มาดูอะไรพวกนี้
ครับผม ทางใจ ครับผม ครับผม
อันที่สองก็คือถ้าคุณเล่นพระ ตามกระแสเนี่ยคุณต้องเร็ว
ครับ
เพราะว่าพระนี่ขึ้นลง
อืม
ขึ้นลงแบบ ไม่แน่นอนบางทีขึ้นบางทีลง
ครับ ครับ
ถ้าจะเลือกเล่นพระกระแสเนี่ยผมพยายามให้หนึ่งดูประวัติการสร้าง
ครับ
สองเจตนาการสร้าง
อืมฮึ
ว่าบริสุทธิ์ไหมอย่างเช่นเอาไปสร้างสะพานสร้างโรงเรียนสร้างสาธารณกุศล
ครับ ที่เป็นทานนะครับผมที่เป็นสาธารณประโยชน์
ใช่ครับอันนี้ผมสนับสนุนเต็มที่ใช่ครับ
ครับผม
นะฮะ
นี่คือเคล็ดลับในการดู
ใช่ครับคือการสะสมถ้าเราเลือกสะสมพระที่
ครับผม อ่า
ในการทำเนี่ยบริสุทธิ์แล้วเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าพระนั่นมาแรงแน่นอน
เอาละครับได้ความสุขได้ความตื่นเต้นในการดูมายากลด้วยเรียกได้ว่าอาชีพหลักก็ไม่ทิ้ง
ครับ
อาชีพเสริมก็ควบคู่กันไปด้วย
ครับ
นะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่เกรียงวันนี้ที่มาแนะนำพระกรุนะครับซึ่งนับวันนี้ปัจจุบันนี้หาคนที่ศึกษาพระกรุเนี่ยน้อยลงไปทุกทีนะครับขอบพระคุณมากเลยครับพี่เกรียงครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ
คุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปร้านไหนพักกันสักครู่เดียวครับ
ครับหลวงปู่หวาน
นี่คือหลวงปู่หวานนะครับ
ใช่ฮะ
นี่ฮะ หน้าตาเป็นไงใกล้เคียงไหมใกล้เคียงกับองค์จริงเหมือนมากโอเคเอาละครับคุณผู้ชมดูไว้นะครับนี่คือหลวงปู่หวานประวัติของท่านเป็นไงฮะ
ใกล้เคียงเหมือนมาก เหมือนมาก ครับผม หลวงปู่หวานเนี่ยเป็นศิษย์ ของหลวงปู่ศรีพุทธ
ครับ
หรือเขาเรียกว่า ทวดพุทธ
ครับ
ของวัดกาพกหรือวัดมะเดื่อทอง
อืม
อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
ครับ
เหรียญของหลวงพ่อศรีพุทธเนี่ย จัดเป็นเหรียญอันดับต้นๆของภาคใต้เพราะตอนนี้เหรียญของท่านขึ้นหลักแสนไปแล้ว
อืม ครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา